ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมหนุนเสริมได้เข้าเยี่ยมสถานศึกษา โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง Open Page นักศึกษาหลายหัวข้อเลยค่ะ
ได้
ไปดูบรรยากาศกิจกรรมเลยค่ะ
ใครที่ไม่ออกมาตามกันถูก ไม่ได้มีคะแนนนะ ไม่ได้มีผิดมีถูก มันเป็นเรื่องราวของเราค่ะที่จะเล่าและบรรยายออกมา เพื่อทบทวนตัวเอง
แต่ดาบหน้าหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปไปทำเองอะไรก็ได้แต่ทำได้หมดไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้เขาต้องมีความรู้ความสามารถมีสมรรถนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรติดเนื้อติดตัวไปนะครับบริษัทก็ถึงรับเรานะครับ หลังจากนี้ไปนะครับลูกหลานเรานะครับจะไม่จนแล้ว แต่การที่ไม่จนได้เนี่ยก็คือต้องทำงาน ต้องทำงานครับนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วแต่ไม่เฉยไม่ใช่นะนะครับต้องทำงาน
ขอขอบคุณศาสตราจารย์อัครวัฒน์ภูลกระจ่าง และคณะ นักวิชาการทุนกสศค่ะ นักวิชาการทุนกสศค่ะ ก่อนจบกิจกรรมไปฟังเสียงรีวิวจากนักศึกษาหนึ่งคนจ้า
สตรีมกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีค่ะ หนูได้ความรู้อะไร
ก็ได้คำนวณรายรับรายจ่ายค่ะแล้วก็
ได้คำนวณรายรับรายจ่ายแล้วได้อีกอะไร
มีคงเหลือ
อ่า
หนูมีเงินคงเหลือค่ะครูดีใจมาก
หนูไม่ได้คำนวณค่ะครูโอ้ยเลิศค่ะเลิศค่ะ